ต่อไป
เอามือ
เอามือมามือ
มือ
อ่
มา
อายุอย่างหันยืนนะลุงนะ
า
เฮ้ย
โอ้ย
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งเออ
น้ำเย็นแท้เลย
เออ
สดชื่นสดชื่น
นอกก็
น้ำ
อ่า
เย็นเออนี่มัน
ครับ
น้ำเย็นแท้เลย
จะเย็นหน่อยนอกมันร้อน
มามา
คนแก่
ไปอยู่หลังพ่อ
ขอให้ตาสุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานนะครับ
อื ม
กินข้าวเยอะๆนะครับตา ด้วย
ข้าวยังเดินไม่ไหว
ขอบคุณครับ
เนี่ยมาจากไหนเนี่ยนะ
ข้างบน ไหนมีแต่คนถาม
ไปน้ำไป
แล้วให้ยืมไปละ
น้ำไปดิ
ทำไมทักษิณใช่ไหม
ของโบราณนั่นยืมไปกันนี่ดอกไม้หนูนั่นไม่เอาไปละ
มันหายไปไม่รู้
พ่อตูดบังกล้องเรา
เออ
ใครเอาไปเลยขันอย่างนี้ของลูกอีกอ่ะ
อ่ะหลบหลบหลบ
อ้าว
หายหมดนนบังเขา
ให้ตาอายุมั่นขวัญยืนแข็งแรงอยู่รอดูพระนนท์ก่อนนะดูบวช
อ่า โอ้โห
นอนถือไว้นอน
หลานก่อนแล้ว
ตั้งใจด้วย
เนี่ย นอนมาแล้ว
เนี่ยสวดอยู่ทุกวันเนี่ยจะบวชให้ตาเนี่ย ตาต้องอั้นไว้ก่อนนะ
ถือเลยนะ ไปไป นั่งลงเอาดอกไม้วางในมือตาเอาไปต้องนั่งกันตัวเล็กเนาะอ่ะอย่าบังลูกไป
อ่าอ่า
ก็ให้ขออะไรขอให้ตาแข็งแรงขอให้ตาอะไร
อ่าขอเลย
ขอให้ตาสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอเลย อืม
เออ
สาธุตาด้วยสาธุครับตาด้วย
ไปเลย
สาธุครับอ่ะ
ไป
อ่าเดี๋ยวรอน้าอายก่อน
มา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  มาของก็วาง
เนี่ยมีการไปซื้อเขาอะแล้วแม่การบอกว่ามีดอกไม้ที่ร่วงๆเนาะ ขอไปลอยขันหน่อยเขาให้มาเต็มเลย
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งมานี่มานั่งนี่ก่อน
ป้าจ๋าป้ามีดอกไม้ที่ร่วงๆไหมจ๊ะหนูจะไปลอยขันซะหน่อยเขาให้มาเป็นถุงเลย
มานั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนสงบก่อน เอามาให้อายมาจะได้ไม่ตกเร็ว
อ้าว
อ่า
ขอให้ลุงสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะจ๊ะ
อืม อื ม ตัวนี้หวังอย่างเดียว
แข็งแรง
สุขภาพ
แข็งแรง
ตอนนี้หวังอย่างเดียว
หวังอย่างเดียว
ไม่มีอะไรอยากได้ตอนนี้อยากได้สุขภาพอย่างเดียว
เออ
อยู่ไปนานๆนะลุง
ตอนนี้
เออ
จ้า
เอามาถ่ายรูปกัน
ไป
หมดแล้วกัน